พบกับรายการ Gold Weekly เกาะติดเทรนด์ทองกับ SCT Gold รายการที่สรุปความเคลื่อนไหวภาพรวมทองคำตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา พร้อมคาดการณ์แนวโน้มราคาทองคำที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ ไม่พลาดทุกข่าวสารทองคำดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน รู้ข่าวสารทองคำก่อนใครเป็นประจำทุกสัปดาห์กับ SCT Gold โดยในวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณพิพัฒน์วชิรลาภไพฑูรย์กรรมการผู้จัดการบริษัท Synergy Commodity Trade จำกัดหรือ SCT Gold ร่วมวิเคราะห์แนวโน้มทองคำและคาดการณ์ทิศทางราคาทองคำประจำสัปดาห์นี้กันครับ
สวัสดีครับคุณพิพัฒน์
ครับ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Gold Weekly นะครับผม มีคำถามจากนักลงทุนประมาณ 3-4 ข้อนะครับในสัปดาห์นี้ครับผม เริ่มที่คำถามแรกนะครับผม ปัจจัยที่ทำให้ทองปรับตัวขึ้นจนทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบนี้ครับ มีอะไรบ้างครับผม ทำไมถึงอยู่ๆถึงปรับตัวขึ้นมาสูงขนาดนี้ครับ
ปัจจัยที่ทำให้ราคาทองสูงขึ้นนะครับ ก็เนื่องจากว่าเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐออกมาค่อนข้างแย่ ก็เลยทำให้ตลาดคาดกันว่าเฟดเนี่ยจะมีการลดดอกเบี้ยในเดือนหน้าเนี่ยจาก 0.25 เป็น 0.5 แล้วก็กังวลว่าจะเกิดภาวะถดถอยนะครับ โดยที่เฟดตอนนี้เริ่มไม่สนใจตัวเงินเฟ้อแล้วนะครับ ก็เลยทำให้ราคาทองเนี่ยครับที่แกว่งไซด์เวย์ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอยู่แถวโซน 2,430 ถึง 70 เนี่ยได้ทะลุแนวต้านไฮเดิม 2,483 และวันนี้ราคาทองขึ้นมาเทแถว 2,506 เหรียญละ
ครับ
นะครับกำลังจะทำนิวไฮต่อไปครับ ก็เลยมองว่าโมเมนตัมสัปดาห์นี้ยังเป็นเชิงบวก โดยที่ตัวแปรที่จะทำให้ราคาเปลี่ยนแปลงก็คือจะเป็นการประชุมของธนาคารกลางนะครับที่เมืองแจ็คสันวิลล์รัฐไวโอมิงคือจะมีการกำหนดกรอบและนโยบายดอกเบี้ยกันนะครับ แล้วโดยเฉพาะวันศุกร์เนี่ยเดี๋ยวทางคุณโพเวลจะมีการให้สัมภาษณ์นโยบายดอกเบี้ย ซึ่งจะมีผลต่อราคาทองครับ
โอเคครับคำถามต่อไปเป็นคำถามต่อเนื่องจากคำถามข้อแรกเลยนะครับ ทองคำมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นต่อไหมครับ อะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ทองปรับตัวขึ้นต่อครับ
ข่าวสงครามตอนนี้ก็มีประปรายไม่ได้ขยายวงนะครับ ตัวแปรสำคัญก็คือเป็นเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาแย่ ถ้าสัปดาห์นี้ตัวเลขเศรษฐกิจยังออกมาแย่ก็จะเป็นบวกกับทองนะครับ และถ้ามีข่าวสงครามก็เป็นบวกกับทอง ถ้ามีข่าวเชิงลบเช่น มีการทำสัญญาสงบศึกจะเป็นลบกับทอง หรือตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยออกมาดีนะครับ ก็จะเป็นผลลบกับทอง เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดทองเนี่ยสัปดาห์เนี่ยจะอยู่กับตัวตรงนี้นะครับ ในมุมของเทคนิคเนี่ยถ้าราคาทองนะครับยังยืนเหนือ 2,500 เหรียญได้หรือยืนเหนือไฮเดิมที่ 2,383 เหรียญได้เนี่ยจะเป็นภาพของการขึ้นนะครับโดยมีเป้าหมายแรกอยู่ที่ 2,525 นะครับบวกลบแล้วก็มีแนวต้านที่ 2,550
แล้วข่าวเศรษฐกิจหรือว่าสงครามการเมืองเนี่ยที่ต้องให้ความสนใจหลักๆในช่วงเนี้ยครับเป็นอะไรบ้างครับ
ก็คงต้องจับตาเรื่องของตัวสงครามของอิหร่านนะครับกับอิสราเอลตลอดจนทางยูเครนกับรัสเซียนะครับซึ่งตอนนี้ยังมีความตึงเครียดอยู่นะครับส่วนตัวเลขเศรษฐกิจวันนี้ไม่ได้มีตัวเลขสำคัญอะไรวันพรุ่งนี้ก็ไม่มีนะครับจะมีเริ่มมีจริงจังก็เริ่มเป็นวันพฤหัสซึ่งจะมีตัวเลขของการภาคผลิตแล้วก็ภาคบริการตลอดจนวันพฤหัสเนี่ยจะมีการพูดของทางยูโรโซนนะครับในเรื่องนโยบายดอกเบี้ยว่าเขาจะลดดอกเบี้ยไหมส่วนคือวันศุกร์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของที่เฟดพูดแล้วก็ตัวเลขบ้านใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ผมก็ยังมองว่าตราบใดราคาทองยังยืนเหนือ
ครับ
2,485 หรือ 2,500 ได้ก็เน้นย่อซื้อขึ้นขายนะครับโดยที่ซื้อแถวโซนตรงประมาณสัก 2,490 บวกลบถึง 2,500 ครับ
ครับผม กลยุทธ์ที่แนะนำในสัปดาห์นี้ครับเป็นอย่างไรบ้างครับจะเน้นฝั่ง buy หรือว่ารอสวนเทรนได้ไหมครับสำหรับในสัปดาห์
ไม่ได้ครับก็แนะนำเล่นทางซื้อครับจะเล่นขาขายก็ต่อเมื่อราคาทองต่ำกว่า 2,485 เท่านั้นนอกเหนือจากนี้ก็เน้นการซื้อครับเป็นหลักเพื่อไปขายตามแนวต้านที่ให้ไว้ครับ
ครับผมแล้วในส่วนของทองคำไทยอะครับ
ราคาทองคำไทยนะครับก็มีแนวต้านนะครับเนื่องจากว่ารอบนี้ค่าเงินบาทแข็งนะครับทองไทยมีแนวต้านที่ 41,200 บวกลบนะครับแนวรับอยู่ที่ 40,600 700 นะครับแล้วก็จะมีกรอบในการเล่นได้อยู่ประมาณสัก 200-300 บาทครับส่วนสปอตก็เหมือนเดิมนะครับซื้อใกล้ 2,490 ไปขาย 2,525 ขึ้นไปครับถึง50
ครับผมคำถามจากนักลงทุนก็มีประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมุมมองและคำตอบสำหรับสัปดาห์นี้ครับผมสวัสดีครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ